มา
อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
ทำแบบนี้แสดงว่าเขาไม่ปลูกสร้างอะไรเนี่ย ทำลานจอดรถเนี่ย เพราะโรยหินไปขนาดนั้น ปักเสายากอะ <coughs> บดแน่นเลย
อืม ปลูกกระท่อมในนี้เลยวะ
ต้นกระท่อมมันเหรอ
เออ
ทำไมมันไม่ผิดกฎหมายเนี่ย
เราไม่เรื่องเลย
เออ
สาธารณะใครมาวิ่งก็จะได้เก็บ
หาที่ราชการนะเว้ย
ฮะ
สถานที่ราชการ
อืมก็มาวิ่งก็เก็บไงก็มันร่วงก็เก็บ แล้วก็ไม่ต้องไปตากไง
อ๋อแห้งแล้วเลย
เอาพึ่งแดดหน่อยแล้วก็บีบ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  ทำให้มันป่นๆ พอตากแล้วก็บีบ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  แล้วก็ใส่ปาก เคี่ยวใส่ขวดใส่อะไรนั่นนะ ใส่ปากปุ๊บ มันปลูกต้น หน้าบ้านนะแต่ไม่ถึงกับหน้าบ้านริมคลองหรอกแต่ก็มันอยู่หน้าบ้านนะ ผู้ใหญ่ให้มาตัด ให้ตัดทิ้ง จุกส่งแมสให้หน่อย
อีก 300 เมตร เลี้ยวขวาไปยังถนนโยธาธิการนนทบุรี บ้านลำโพ วัดศรีเขตนันทาราม
และถนนเส้นนี้ไม่มีชื่อนะ ไม่เคยบอกเลยว่าชื่ออะไร
เลี้ยวขวาไปยังถนนโยธาธิการนนทบุรี บ้านลำโพ วัดศรีเขตนันทาราม แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนโยธาธิการนนทบุรี บ้านลำโพ วัดศรีเขตนันทาราม
6.99 ไร่ ราคาเป็นกันเองเลยนะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนโยธาธิการนนทบุรี บ้านลำโพ วัดศรีเขตนันทาราม อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบท นนทบุรี 1028
คนไม่เยอะเลยรถไม่เยอะ เอาเส้นนี้
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบท นนทบุรี 1028 แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ข้าวเหนียวไม่มาขายแบบนี้ ขาย
ขายในวัดหรือเปล่า
ที่จอดไหม มองเห็นไหม
ว่าจอด
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
นู่นดีกว่า จะชัวร์